มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ขอเชิญร่วมงานประชุมวิชาการระดับนานาชาติ ทางวิทยาศาสตร์และสังคมศาสตร์ ครั้งที่ 3 The Third International Conference on Science and Social Science 2013 Research and Development for Sustainable Life Quality เพื่อเผยแพร่ผลงานวิจัย และเสริมสร้างเครือข่ายทางวิชาการ ตลอดจนเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการในด้านต่างๆ กับวิทยากรทั้งในและต่างประเทศกว่า 10 ประเทศ เชิญรับฟังการนำเสนอผลงานทางวิชาการ ทั้งแบบโปสเตอร์ และแบบปากเปล่า การแสดงผลงานวิจัย เพื่อพัฒนาชุมชนท้องถิ่นมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ในระหว่างวันที่ 18-19 กรกฎาคม 2556 ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวสารผ่านทางช่องสกายไลน์เคเบิลทีวีจังหวัดมหาสารคามที่จะนำเสนอข้อมูลข่าวสารจากรอบรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามตลอดจนข่าวอื่นที่น่าสนใจมาอย่างท่านผู้ชมเหมือนเช่นทุกวันนะคะซึ่งในวันนี้นะคะทีมข่าว RMU Channel ของเราก็ได้ไปติดตามข่าวนะคะต่างๆมาฝากท่านผู้ชมนะคะซึ่งในวันนี้นะคะทางรองศาสตราจารย์สมชายวงศ์เกษมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามก็ได้จัดประชุมบุคลากรสังกัดคณะเทคโนโลยีการเกษตรเพื่อเป็นกรรมการสรรหาคณบดีคณะเทคโนโลยีการเกษตรนะคะตามข้อบังคับของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามว่าด้วยการสรรหาคณบดี ปีพุทธศักราช 2555 ค่ะ
ที่ห้องประชุมเกษตรพวรุณชั้น 3 อาคาร 35 รองศาสตราจารย์สมชายวงศ์เกษม อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม เป็นประธานในการสรรหาคณะกรรมการสรรหาคณบดีคณะเทคโนโลยีการเกษตร ตามข้อบังคับของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ว่าด้วยการสรรหาคณบดีพุทธศักราช 2555 ซึ่งตามข้อบังคับระบุใจความสำคัญว่า การคัดเลือกผู้แทนจากหน่วยงานที่จะไปเป็นคณะกรรมการสรรหาคณบดี จะต้องคัดเลือกจากบุคลากรในคณะซึ่งเข้าประชุมในขณะนั้น และห้ามไม่ให้มีการสมัครหรือหาเสียงเพื่อรับการคัดเลือก ดังนั้นอธิการบดีซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับการมอบหมายจากสภามหาวิทยาลัย จึงได้ดำเนินการคัดเลือก โดยให้บุคลากรที่เข้าร่วมการประชุมได้เสนอชื่อ แล้วนำรายชื่อที่ได้รับมานับคะแนน โดยผลปรากฏว่า ดร.ชูทวีป ปานกวง ณ อยุธยา ได้คะแนนสูงสุด 23 คะแนน จากบุคลากรที่เข้าร่วมการประชุมทั้งสิ้น 48 คน หลังจากนี้ทางคณะกรรมการจะได้ส่งผลการสรรหาดังกล่าว ให้สภามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ได้ทำการรับรอง เพื่อเป็นคณะกรรมการสรรหาคณบดีคณะเทคโนโลยีการเกษตร ในการประชุมสภามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ในวันที่ 28 มิถุนายน พุทธศักราช 2556 ในลำดับต่อไปครับ
ค่ะไปต่อกันที่เรื่องราวของการจัดอบรมนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะทางมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ได้จัดอบรมเทคนิคการประกบตัวเด็กกลุ่มเสี่ยง ตามโครงการพัฒนาหน่วยจัดการดูแลกรณี CMU นะคะเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาเด็กด้อยโอกาสนอกระบบและเด็กกลุ่มเสี่ยงในระบบการศึกษาค่ะ
ตามที่สำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชน หรือสสค.ได้จัดทำโครงการพัฒนาหน่วยจัดการดูแลรายกรณี Case Management Unit เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาเด็กด้อยโอกาสนอกระบบ และเด็กกลุ่มเสี่ยงในระบบการศึกษา โดยมุ่งหวังให้เกิดตัวแบบการจัดการเชิงระบบในการช่วยเหลือดูแลเด็ก และเป็นตัวแบบการจัดการที่จะส่งเสริมให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นกลไกสานต่อให้เกิดประโยชน์ในวงกว้างต่อชุมชนท้องถิ่น ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคามเป็นผู้รับทุน และมีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม โดยรองศาสตราจารย์สมชายวงศ์เกษม อธิการบดี เป็นผู้รับผิดชอบโครงการ จึงได้จัดทำการอบรมเทคนิคการประกบตัวเด็กกลุ่มเสี่ยง ตามโครงการพัฒนาหน่วยจัดการดูแลรายกรณี Case Management Unit เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาเด็กด้อยโอกาสนอกระบบ และเด็กกลุ่มเสี่ยงในระบบการศึกษาขึ้น ในระหว่างวันที่ 26-28 มิถุนายน พุทธศักราช 2556 ณ ห้องประชุมช่อแก้ว 2 ชั้น 3 อาคารคณะครุศาสตร์ โดยมีรองศาสตราจารย์ดร.ประภัสสร ปรีเอี่ยม และคณะเป็นวิทยากรกระบวนการ โดยการจัดอบรมในครั้งนี้รวมระยะเวลา 3 วัน ซึ่งได้จัดให้มีการทำแผนประกบตัวรายกรณี ตามเทคนิค CMU หรือ Case Management Unit โดยมีเด็กกลุ่มเป้าหมายของจังหวัดมหาสารคามทั้งสิ้น 48 คน ซึ่งก็จะได้มีการดำเนินการช่วยเหลือในลำดับต่อไปครับ
ปิดท้ายข่าวกันที่การประเมินนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะกองกลางสำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ได้เข้าตรวจรับการประเมินคุณภาพการศึกษาภายในประจำปีการศึกษา 2555 นะคะ เพื่อประเมินผลการดำเนินงานและนำไปปรับปรุงพัฒนาค่ะ
ที่ห้องประชุมวิบูลย์ยุพินเลาหพงษ์ชนะ ชั้น 5 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม นายชัชวาล พิพิธจันทร์ ผู้อำนวยการกองกลาง สำนักงานอธิการบดี ได้กล่าวต้อนรับคณะกรรมการตรวจประเมินคุณภาพการศึกษาภายใน ประจำปีการศึกษา 2555 โดยมีอาจารย์พวงผกาคุณาสิทธิ์ เป็นประธานคณะกรรมการตรวจประเมิน ซึ่งหน่วยงานต่างๆในสังกัดกองกลางอาทิ กลุ่มงานประชาสัมพันธ์ กลุ่มงานอาคารสถานที่และบริการ กลุ่มงานรักษาความปลอดภัยและจราจร กลุ่มงานยานพาหนะ กลุ่มงานธุรการ ได้รวบรวมเอกสารหลักฐานตามตัวชี้วัดให้คณะกรรมการได้ตรวจประเมิน ซึ่งทางกองกลางสำนักงานอธิการบดีได้ทำการประเมินตนเอง ได้ค่าคะแนนเฉลี่ยที่ 4.40 คะแนน อยู่ในระดับดี ส่วนผลการประเมินจากคณะกรรมการตรวจประเมินจะมีการรายงานให้ทราบในอีกครั้งหนึ่งภายหลังครับ ซึ่งหลังจากการตรวจรับประเมินคุณภาพการศึกษาภายในของกองกลาง ประจำปีการศึกษา 2555 แล้วนั้น จะมีผลออกมาเช่นไร ทางหน่วยงานจะนำไปปรับปรุงและพัฒนาให้เกิดประสิทธิภาพในการทำงาน เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานทางด้านการจัดการเรียนการสอน และการอำนวยความสะดวกแก่หน่วยงานอื่นๆ ในมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ให้สามารถขับเคลื่อนและพัฒนาให้เกิดประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะมาสู่ในช่วงของข่าวประชาสัมพันธ์กันในวันนี้นะคะซึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะทางท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ว่าที่ร้อยโทดร.ณัฐชัยจันทชุมนะคะผู้อำนวยการสำนักบริการวิชาการนะคะก็จะได้จัดโครงการพัฒนาศักยภาพกลุ่มผลิตภัณฑ์ชุมชนโอท็อปให้บริการแก่สังคมนะคะซึ่งก็จะจัดอยู่ที่ศูนย์ประชุมแก่งเลิงจานนะคะอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะคะซึ่งในการนี้นะคะก็เพื่อเป็นการส่งเสริมในการถ่ายทอดความรู้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนที่ชาวบ้านมีอยู่แล้วนะคะโดยอาศัยการนำความรู้ทางวิชาการนะคะและก็ผสมผสานกับสิ่งที่ในชุมชนมีอยู่แล้วนะคะจะเป็นการสร้างความภาคภูมิใจและก็เป็นการสร้างเอกลักษณ์ของชุมชนได้เป็นอย่างดีนะคะซึ่งในการนี้นะคะก็มีกลุ่มเป้าหมายนะคะที่จะเข้าร่วมรับการอบรมในวันพรุ่งนี้นะคะทั้ง 13 อำเภอจำนวนกว่า 90 คนนะคะถ้าใครสนใจที่จะเข้าไปเรียนรู้ในเรื่องของการให้บริการความรู้หรือว่าไปรับฟังการถ่ายทอดความรู้จากสำนักบริการวิชาการนะคะก็สามารถที่จะไป รับทราบข้อมูลได้เลยนะคะที่ศูนย์ประชุมแก่งเลิงจานนะคะได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะคะก็คือวันที่ 27 จนถึงวันที่ 28 เลยทีเดียวตั้งแต่เวลา 8:30 น.เป็นต้นไปนะคะจากเรื่องของการบริการวิชาการสู่ชุมชนนะคะก็ไปที่ในเรื่องของการเข้าร่วมสัมมนาของผู้บริหารนะคะซึ่งในวันที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะที่มหาวิทยาลัย อุบลราชธานีนะคะท่านรองศาสตราจารย์สมชายวงศ์เกษมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามพร้อมด้วยอาจารย์สิริกรวานิชสุจิตนะคะพร้อมด้วยคณะนะคะก็เข้าร่วมโครงการประชุมสัมมนาผู้บริหารและคณะกรรมการตรวจสอบประเมินผลภาคราชการหรือคตป.นะคะประจำกระทรวงศึกษาธิการในปีงบประมาณพุทธศักราช 2556 นะคะ ทั้งนี้นะคะก็เพื่อเป็นการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจและก็ตระหนักถึงความสำคัญตามแนวทางการตรวจสอบและประเมินผลราชการประจำปีงบประมาณนะคะซึ่งระหว่างก็มีการเสวนาหรือว่าการประชุมกันระหว่างผู้บริหารกับหน่วยงานในสังกัดของคณะกรรมการตรวจสอบและประเมินนะคะประจำกระทรวงศึกษาธิการด้วยกันนะคะให้เป็นไปตามกรอบหรือว่าเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะเพื่อสอบทานการดำเนินงานโครงการสอบทานการกรณีพิเศษอีกด้วยนะคะในปีงบประมาณในการดำเนินงานของหน่วยงานต่างๆในกระทรวงศึกษาธิการนะคะจำนวน 3 ครั้งด้วยกันนะคะซึ่งครั้งแรกก็จัดขึ้นแล้วนะคะที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะคะส่วนในครั้งที่2นะคะก็จะจัดขึ้นอีกครั้งหนึ่งที่ในวันที่17 กรกฎาคมนะคะที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะและครั้งที่3นะคะก็จะจัดขึ้นในวันที่ 15 สิงหาคมนะคะที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีนะคะซึ่งก็เป็นหน่วยงานนะคะที่เรียกได้ว่าเป็นเหมือนตรวจสอบภายในของมหาวิทยาลัยในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการของเรานะคะเพื่อที่จะให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะทางนี้ก็มีผู้บริหารโดยเฉพาะท่านอธิการบดีนะคะนำทีมเข้าร่วมรับฟังการประชุมในครั้งนี้ด้วยนะคะ เอาละค่ะจากเรื่องของการประชุมของผู้บริหารนะคะเราก็ฝากประชาสัมพันธ์มานะคะให้กับนักศึกษาชั้นปีที่ 1 แล้วก็ถึงชั้นปีที่ 5 นะคะภาคปกติให้ไปชำระเงินผ่านธนาคารได้เลยนะคะตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันศุกร์ที่ 28 มิถุนายนนี้นะคะซึ่งการชำระเงินนะคะก็จะ รายการต่างๆนะคะว่าท่าน นักศึกษาท่านใดนะคะที่จะต้องจ่ายค่าเทอมจำนวนเท่าไหร่นะคะก็จะแจ้งไว้ในใบ Prement แล้วนะคะจำนวนแต่ละสาขาก็จะไม่เท่ากันนะคะซึ่งในการนี้ก็จะเป็นในระบบเหมาจ่ายนะคะทางมหาวิทยาลัยก็กำหนดให้ไปจ่ายเงินนะคะหรือว่าไปชำระค่าลงทะเบียนนะคะในธนาคารซึ่งก็จะมีธนาคารอยู่ด้วยกันอยู่ก็คือธนาคารกรุงไทยนะคะธนาคารธนชาติธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารกรุงเทพและก็ธนาคารกรุงศรีอยุธยานะคะถ้าหากท่านใดไม่สามารถที่จะไป จ่ายค่าเทอมได้ในระหว่างที่ทางมหาวิทยาลัยกำหนดนะคะก็จะต้องมีค่าปรับนะคะวันละ 20 บาทในวันที่ 30 มิถุนาเป็นต้นไปนะคะทั้งนี้เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงในการเสียค่าปรับนะคะก็ให้นักศึกษาทั้งชั้นปีที่ 1 ถึงชั้นปีที่ 5 นะคะทุกชั้นปีภาคปกติไปชำระค่าเทอมได้เลยนะคะตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 28 มิถุนายนค่ะ เอาละค่ะฝากมาจากท่านอาจารย์วุฒิพล ฉัตรจรัสกูลนะคะคณบดีคณะวิทยาการจัดการก็ขอเรียนเชิญคณาจารย์บุคลากรทุกท่านและก็นักศึกษาทุกๆคนนะคะทุกคณะเข้าร่วมพิธีไหว้ครูของคณะวิทยาการจัดการนะคะทั้งนี้ก็เพื่อ เป็นการระลึกถึงพระคุณของครูนะคะในวันที่ 27 มิถุนายนตั้งแต่เวลา 8:30 น.เป็นต้นไปที่ห้องประชุมเชียเตอร์นะคะคณะวิทยาการจัดการก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะเข้าร่วมเพื่อเป็นเกียรติในงานพิธีไหว้ครูของคณะวิทยาการจัดการค่ะ เอาละค่ะทางท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุรวาททองบุคณบดีคณะครุศาสตร์นะคะก็ได้ฝากประชาสัมพันธ์มานะคะว่าท่านก็ได้เข้าร่วมเสวนาหลักสูตรใหม่และก็จะแก้ปัญหาสังคมไทยได้อย่างไรนะคะซึ่งก็ได้เข้าร่วมในวันที่ 26 มิถุนายนนะคะที่ห้องประชุมสนมนะคะหรืออาคารสนมสุทธิพิทักษ์มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะคะก็ได้จัดโดยนะคะสาขาหลักสูตรและการสอนวิทยาลัยครุศาสตร์นะคะโดยในการนี้นะคะก็ได้เข้าร่วมรับฟังการบรรยายพิเศษในหัวข้อการปฏิรูปหลักสูตรใหม่การแก้ปัญหาสังคมไทยนะคะโดยศาสตราจารย์ พิเศษดร.ภาวิทย์ทองโรจน์นะคะซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการปฏิรูปหลักสูตรและตำราขั้นพื้นฐานนะคะซึ่งในเรื่องของหลักสูตรใหม่และก็แก้ปัญหาสังคมไทยได้อย่างไรนะคะก็จะมีท่านที่บรรยายพิเศษนะคะก็คือท่านศาสตราจารย์ดร.ไพฑูรย์ศิลลารัตน์นะคะท่านรองศาสตราจารย์ดร.สมพงษ์กิตระดับสุอังควาทินนะคะและก็ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุรวาททองบุนะคะได้เข้าร่วมเสวนาในครั้งนี้ด้วยนะคะ ซึ่ง ช่วงหลังนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่า ฤดูฝนก็เข้ามาแล้วนะคะก็จะเห็นได้ว่าโรคไข้เลือดออกนะคะในปัจจุบันทางกระทรวงสาธารณสุขก็ได้มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์มานะคะในเรื่องของการเป็นโรคนะคะซึ่งก็เป็นโรคไข้เลือดออกนะคะซึ่งปัจจุบันมี ผู้ที่ติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตมามากกว่า 200 รายแล้วนะคะซึ่งในการนี้ทางกระทรวงนะคะกระทรวงศึกษาธิการของเรานะคะก็ได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆหรือว่า ในการรณรงค์นะคะกำจัดลูกน้ำหรือว่ากำจัดบ่อน้ำในการเพาะพันธุ์ยุงลายนะคะก็ให้ทางมหาวิทยาลัยหรือว่าหน่วยงานต่างๆนะคะได้มีการรณรงค์หรือว่าจัดกิจกรรมต่างๆขึ้นนะคะเพื่อเป็นการรณรงค์เพื่อให้นักศึกษาหรือว่าผู้ที่ มีเชื้อนะคะให้หายจากโรคนี้ไปนะคะในการนี้ทางมหาวิทยาลัยก็ได้มีขอความร่วมมือนะคะจากนักศึกษาและก็บุคลากรทุกๆท่านได้ช่วยเผยแพร่และก็ประชาสัมพันธ์ในการดำเนินงานป้องกันและควบคุมการเกิดโรคระบาดไข้เลือดออกดังกล่าวขึ้นนะคะซึ่งในการนี้ทาง RMU Channel นะคะก็ขอประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการควบคุมไข้เลือดออกนะคะซึ่งก็สามารถที่จะควบคุมได้ก็คือ เวลาเรานั่งดูทีวีหรือว่าอยู่ที่บ้านนะคะเราก็สามารถที่จะเปิดไฟหรือว่าเปิด ให้มันมีแสงสว่างนะคะไม่ให้ยุงลายเกิดกัดขึ้นในบุตรหลานของท่านนะคะแล้วก็อีกอย่างก็คือพวกที่เป็นกะลาหรือว่าเป็นที่น้ำขังนะคะเราก็สามารถที่จะไปคว่ำน้ำตรงนั้นได้ไม่ให้ยุงลายได้เพาะพันธุ์เกิดขึ้นนะคะและเป็นเรื่องราวที่สำคัญมากนะคะที่ฝากประชาสัมพันธ์มาก็คือในช่วงวันที่ 23 ถึงวันที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะทางสภาคณาจารย์และก็ข้าราชการมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามของเราโดยท่านอาจารย์ว่าที่ร้อยตรีวิษณุบาคานะคะรองประธานสภาคณาจารย์และก็อาจารย์อุทกพิเคราะห์เลิกนะคะกรรมการสภาคณาจารย์และข้าราชการนะคะได้เข้าร่วมประชุมที่ เป็นที่ประชุมใหญ่นะคะประธานสภาคณาจารย์และก็ข้าราชการแห่งชาตินะคะหรือในระดับประเทศนะคะที่โรงแรมตรังกรุงเทพมหานครนะคะซึ่งในที่ประชุมนะคะก็ได้พิจารณาและก็มีมติขอปรับเพิ่มวงเงินของข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษา8%นะคะเพื่อให้ทัดเทียมกับการ ปรับเพิ่มเงินเดือนของข้าราชการครูและก็บุคลากรทางการศึกษาที่สังกัดกระทรวงศึกษาธิการนะคะและก็เพื่อพิจารณาตามมติในที่ประชุมของที่ประชุมใหญ่ประธานสภาคณาจารย์และข้าราชการแห่งประเทศไทยนะคะได้เรียกร้องถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะเรื่องพร้อมรับเรื่องแล้วนะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการของเราก็ได้รับเรื่องนะคะพร้อม จะเสนอข้อร้องเรียนนะคะตามที่สภามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามของเราได้ยื่นเรื่องไปนะคะและทางรัฐมนตรีก็พร้อมที่จะพิจารณาจัดสรรงบประมาณนะคะซึ่งในเรื่องนี้นะคะก็ยังไม่มีในการบรรจุในงบประมาณปี 2557 นะคะแต่หากมีความจำเป็นก็สามารถขอเบิกงบกลางนะคะเพิ่มเติมได้ซึ่งทราบว่าในวงเงินประมาณ 1,000 ล้านบาทนะคะซึ่งก็คงจะเป็นข่าวดีนะคะสำหรับข้าราชการพลเรือนและก็ข้าราชการในสถาบันอุดมศึกษาพนักงานทุกๆท่าน โดยเฉพาะพนักงานในมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามของเราในเร็วๆนี้นะคะก็เป็นข่าวดีนะคะที่ทางประธานสภาคณาจารย์แล้วก็ ตัวแทนของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะคะสภาคณาจารย์ก็ได้มีข่าวดีมาฝากให้กับท่านผู้ชมนะคะก็จะมีข่าวดีให้กับท่านผู้ชมมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบในเร็วๆนี้นะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะทางดร.วิทยาเจริญศิริคณบดีวิทยาลัยกฎหมายและการปกครองนะคะได้มาบันทึกรายการนะคะเพื่อประชาสัมพันธ์การจัดเวทีเสวนาทางออกของประเทศไทยซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 7 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะคะที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามเดี๋ยวยังไงเราไปติดตามรายละเอียดในการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ
ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชม RMU Channel ที่เคารพครับ วันนี้เป็นการประชาสัมพันธ์ โครงการจัดเวทีประชาเสวนาหาทางออกประเทศไทย ซึ่งในการ ประชาสัมพันธ์การจัดเวทีประชาเสวนาหาทางออกประเทศไทยในครั้งนี้ โดยเฉพาะทาง มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามเองได้รับเกียรติอย่างสูงเป็นเจ้าของสถานที่ในการจัด เวทีประชาเสวนาหาทางออกประเทศไทย ซึ่งวันนี้ ตัวผมเอง ดร.วิทยาเจริญศิริคณบดีวิทยาลัยกฎหมายและการปกครองในฐานะเป็น ประธานวิทยากรกระบวนการจังหวัดมหาสารคามและได้รับเกียรติจากท่านศักดานามโยธา สมาชิกสภาพัฒนาการเมืองจังหวัดมหาสารคามร่วม ในการเสวนานะครับ นำเรียนอย่างนี้ครับว่าการจัดโครงการ เวทีประชาเสวนาหาทางออกประเทศไทย ซึ่ง เป็นการจัด ทั้งหมด108เวทีทั่วประเทศเนี่ย เป็นไปตามที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 11 กันยายน 2555 อนุมัติโครงการจัดเวทีประชาเสวนาหาทางออกประเทศไทย ตามข้อเสนอของคณะกรรมการประสานงาน และติดตามผลการดำเนินงานตามข้อเสนอแนะของคณะกรรมการตรวจสอบ และค้นหาความจริงเพื่อการปรองดองแห่งชาติหรือตัวย่อว่าปคอป.นี่นะครับ ในกลุ่มจังหวัด ใน108เวทีก็มีการแบ่งกลุ่มจังหวัด จังหวัดมหาสารคามเอง ได้ถูกจัดอยู่ในกลุ่มจังหวัดชัยภูมิและจังหวัดนครราชสีมา จังหวัดชัยภูมิ จัดเวทีไปแล้ว3เวที จังหวัดชัยภูมิจัดไปแล้ว2เวที และในส่วนจังหวัดมหาสารคามเอง ก็จะเป็นเวทีสุดท้ายในกลุ่มจังหวัดนี้คือจะจัดเวทีในวันอาทิตย์ที่ 7 กรกฎาคม 2556 ที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งในการ จัดเวทีประชาเสวนาหาทางออกประเทศไทยในครั้งนี้เนี่ยอยากจะให้คุณศักดาได้พูดถึงว่าวัตถุประสงค์ในการจัดเวทีเสวนาครั้งนี้เนี่ยมีวัตถุประสงค์อย่างไร แล้วก็ การจัดเวทีครั้งนี้คนที่จะมาร่วมเวทีประชาเสวนาเนี่ยเป็นใครมาจากไหนครับเรียนเชิญครับ
ครับตามที่ท่าน คณบดีคณะกฎหมายและการปกครองนะครับท่านอาจารย์ ดร.วิทยาเจริญศิริได้นำเรียนไปแล้วเบื้องต้นนะครับ คือวัตถุประสงค์เนี่ยท่านบอกว่าจากผลการศึกษาของคป.แล้วก็สถาบันพระปกเกล้าถึงเรื่องความขัดแย้งต่างๆในประเทศไทยเราที่ผ่านมาจากปรากฏการณ์นะ ซึ่งพอสรุปได้ว่า ปัญหามีอยู่9ประเด็น หลักๆที่พี่น้องเราขัดแย้งกัน ประเด็นที่1คือความเข้าใจในประชาธิปไตยที่แตกต่าง ประเด็นที่2คือความเคลือบแคลงในหลักนิติธรรม ประเด็นที่3คือตุลาการพิวัตรและการแทรกแซงองค์กรอิสระ ประเด็นที่4คือการรัฐประหารและบทบาทของทหารในการจัดการความขัดแย้ง ประเด็นที่5คือความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคม ประเด็นที่6คือการขยายตัวของสื่อบุคคล นะครับเพราะว่าท่านบอกว่าสื่อเป็นกระแสที่สร้างแนวความคิดของคนที่แตกต่างกันได้ ประเด็นที่7การกล่าวอ้างสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อประโยชน์ทางการเมือง ประเด็นที่8สังคมขาดองค์ความรู้ในการจัดการความขัดแย้งและสันติวิธี และประเด็นสุดท้าย ความขัดแย้งเดิมพันสูง9ประเด็นหลักๆเนี่ย เป็นผลพวงจากการ ขัดแย้ง ในประเทศไทยเราที่ผ่านมาในช่วงระยะ 3-5 ปีที่ผ่านมานั้น ดังนั้นเนี่ย ท่าน ทางคป.แล้วก็ทางสถาบันพระปกเกล้าก็อยากจะขอเชิญชวนพี่น้องทั่วประเทศนะครับที่มีแนวความคิดความเห็น กับประเด็นต่างๆเหล่านี้ได้มาแสดงความคิดเห็นว่าในมุมมองใน9ประเด็นเนี่ย จะ มีแนวทางคิดเห็นอย่างไรที่จะแก้ปัญหาร่วมกัน โดยเฉพาะ9ประเด็นเนี่ย ท่านจะบอกท่านจะแบ่งออกเป็น10กลุ่มนะกลุ่มเป้าหมายทั้งหมด 1,000 คนเนี่ยจะแบ่งออกเป็นกลุ่มละ100คนเพื่อระดมกันในช่วงบ่ายนะครับ ที่มาของกลุ่มเป้าหมาย มีการออกแบบไว้ว่านะครับผู้สมัครเข้าร่วมเลือกโดยการจับฉลากนี่250 คนโดยรับสมัครจากบุคคลทั่วไปที่มีความสนใจ และกลุ่มที่2นี่ภาคเกษตรนะครับที่ประกอบอาชีพทางเกษตรกรรมทั้งหลายเนี่ย150 คนภาคแรงงาน ไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างผู้รับจ้างทั่วไปและผู้ใช้แรงงานอื่นๆเนี่ย150 คนข้าราชการเจ้าหน้าที่ของรัฐทหารตำรวจครูและบุคลากรทางการศึกษาข้าราชการพลเรือนเนี่ย ก็รวมแล้ว อยู่ที่ 40 คนครับ ส่วนภาคอุตสาหกรรมการบริการ 80 คน แพทย์พยาบาล หรือว่าสหวิชาชีพเนี่ย 50 คน นักเรียนนักศึกษา 50 คน นักวิชาการผู้นำทางความคิดนะครับ ก็ 20 คน ผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้แทนชุมชนเนี่ย20 คน องค์กรภาคประชาชนหรือภาคประชาสังคมหรือ NGO เนี่ย 20 คน ภาคการเมือง สส อบจ เทศบาลและอบต.นะครับ 20 คน พระภิกษุนักบวชผู้นำทางศาสนา 10 คน สื่อมวลชนอีก10 สำนัก 10 คนนะครับ แล้วก็อื่นๆอีก คงจะเป็นองค์กรสตรีนะครับ เป็น 20 คนรวมแล้วก็ 1,000 คน ใน 1,000 คนเนี่ย ท่านจะเปิดให้ยื่นสมัครหรือเสนอชื่อภายในวันที่ 30 มิถุนายนนี้นะครับ เพื่อการจัดการสำหรับสถานที่จัดงานก็จัดที่ หอประชุม 80 พรรษามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะครับ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 15 นาฬิกานะครับ ในงานนี้ก็มีค่าพาหนะให้นะครับ มีอาหารมีอะไรให้ ดังนั้นเนี่ยผู้ที่สนใจขอเชิญชวนนะครับ ให้ติดต่อได้ทาง มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม แล้วก็สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดมหาสารคามครับ เพราะว่างานนี้เนี่ยทางสำนักงานพัฒนาชุมชนก็เป็นผู้จัดการร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะครับ ซึ่งจะมีทีมวิทยากรภายนอกเข้ามาร่วมทั้ง 3 จังหวัดเนี่ยรวมแล้ว 20 คนนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถ้าผลจาก ที่พ่อพี่น้องได้แสดงความคิดเห็นนะครับ ได้เสนอแนวทางที่ไปสู่การลดความขัดแย้ง ก็จะรวบรวมส่งไปยังสำนักนายกรัฐมนตรี เพื่อทาง รัฐบาลจะได้กำหนดเป็นแนวทางนโยบายที่จะแก้ไขปัญหาต่อไปครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณคุณศักดานามโยธาเป็นอย่างยิ่งครับ นำเรียนอย่างนี้ครับว่าในการจัดงาน นับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ทางองค์กรได้เลือก พื้นที่คือมหาลัยราชภัฏมหาสารคามของเรานะครับมีความสะดวกสบายในเรื่องของการประชุม ช่วงเช้าก็คือ 1,000 คนและช่วงบ่ายก็มีแบ่งเป็นส่วนย่อยห้องละ 100 คนทั้งหมด 10 ห้องนะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ว่าสำหรับท่านที่สนใจนะครับก็สมัครเข้าร่วมโครงการในการเข้าร่วมประชาเสวนาหาทางออกประเทศไทยได้โดยสมัครที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับ เราย้ำอีกครั้งว่างานนี้จัด เวทีในวันที่ 7 วันอาทิตย์ที่ 7 กรกฎาคม 2556 ครับ ขอขอบคุณนะครับทาง RMU Channel ที่ให้ โอกาสเรามาประชาสัมพันธ์โครงการนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะแล้วก็เป็นเสียงสัมภาษณ์จากท่านดร.วิทยาเจริญศิรินะคะคณบดีวิทยาลัยกฎหมายและการปกครองในการจัดงานนะคะในวันที่ 7 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะคะท่านใดสนใจนะคะก็สามารถที่จะเข้ามาเพิ่มรายชื่อได้นะคะที่กลุ่มงานประชาสัมพันธ์ชั้น 1 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาเพื่อที่จะเข้าร่วมเวทีประชาเสวนาหาทางออกของประเทศไทยได้ที่ กลุ่มงานประชาสัมพันธ์นะคะอาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายนเลยทีเดียวค่ะ และนี่ก็คือความน่าสนใจนะคะที่ทีมข่าว RMU Channel ของเราได้นำมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเช่นทุกวัน วันนี้ดิฉันที่ราวันอาแถมทอง พร้อมกลุ่มงานทีมงานประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ขอเชิญร่วมงานประชุมวิชาการระดับนานาชาติ ทางวิทยาศาสตร์และสังคมศาสตร์ ครั้งที่ 3 The Third International Conference on Science and Social Science 2013 Research and Development for Sustainable Life Quality เพื่อเผยแพร่ผลงานวิจัย และเสริมสร้างเครือข่ายทางวิชาการ ตลอดจนเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการในด้านต่างๆ กับวิทยากรทั้งในและต่างประเทศกว่า 10 ประเทศ เชิญรับฟังการนำเสนอผลงานทางวิชาการ ทั้งแบบโปสเตอร์ และแบบปากเปล่า การแสดงผลงานวิจัย เพื่อพัฒนาชุมชนท้องถิ่นมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ในระหว่างวันที่ 18-19 กรกฎาคม 2556 ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม
ทูลเทิดจากศาสนาองค์มหาราชัน ราชภัฏนั้นคือมิ่งขวัญนามมหาสารคาม